สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับนัดศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย 5 นะครับสำหรับวันนี้นะครับนัดมีรถมานำเสนอนะครับเป็นรถ Mazda BT-50 Freestyle Cab นะครับรุ่น 1.9C ปี 2022 นะครับคันนี้เป็นรถเกียร์ธรรมดานะครับ 6 สปีด รถมือเดียวป้ายแดงนะครับคันนี้เลขไมล์แค่ 6,200 กิโลเมตรนะครับ สำหรับรถใหม่ป้ายแดงนะครับออกห้างมาถึงนะครับ 679,000 บาทนะครับกับราคาโปรโมชั่นวันนี้นะครับเราขายเพียง 449,000 บาทเท่านั้นเองนะครับซึ่งลูกค้าซื้อเจ้า Mazda All New คันนี้ไปนะครับลูกค้าประหยัดเงินจากรถใหม่ไปแล้วนะครับถึง 230,000 บาทเลยนะครับสำหรับโปรโมชั่นของคันนี้นะครับลูกค้าเครดิตดีนะครับจัดเต็มฟรีดาวน์0บาทได้เลยนะครับผ่อนได้สูงสุดถึง 84 เดือนนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ทุกอาชีพนะครับ ออกง่ายไม่ต้องมีคนค้ำนะครับ รถนะครับของเรานะครับมีใบรับประกันตัวถังโครงสร้างนะครับจากบริษัทวันดูคานะครับรับประกันตัวถังโครงสร้างนะครับของรถคันนี้นะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำมาแน่นอนนะครับ เดี๋ยวนัทจะพาชมนะครับทั้งด้านนอกและด้านในนะครับว่า All New Mazda BT-50 นะครับรุ่น 1.9C คันนี้นะครับสวยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวตามนัทไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับเริ่มจากด้านหน้านะครับกระจังหน้าตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียมนะครับโลโก้ Mazda นะครับแบบโครเมียมนะครับด้านล่างนะครับกันชนสีเดียวกันกับตัวรถนะครับมาพร้อมตกแต่งด้วยไฟตัดหมอกไฟหรี่แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ ส่วนด้านโคมไฟนะครับเป็นโคมไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับคันนี้ ถัดมานะครับด้านข้างนะครับมาพร้อมนะครับ ตัวล้อนะครับเป็นล้อแม็กอัลลอยนะครับขนาด16นิ้วนะครับมาพร้อมยาง215 70 R16 นะครับระบบเบรก ABS นะครับดิสเบรกคู่หน้านะครับ ของตัวส่วนตัวล้อแม็กนะครับสภาพดี นะครับไม่มีรอยนะครับยางนะครับ สียังอยู่นะครับ ลูกค้าซื้อไปนะครับใช้ต่อได้ยาวๆเลยนะครับ ถัดมานะครับตัวกระจกมองข้างนะครับสีเดียวกันกับตัวรถนะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับแบบ LED นะครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ ถัดมานะครับด้านข้างนะครับตัวมือเปิดประตูนะครับสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ คันนี้นะครับบอกเลยนะครับสภาพใหม่เหมือนได้รถป้ายแดงนะครับเลขไมล์แค่ 6,200 กิโลเมตรนะครับ ตัวถังนะครับด้านสีนะครับด้านนอกด้านในนะครับยังคงสภาพเดิมนะครับไม่มีรอยขีดข่วนหรือว่ารอยเฉี่ยวนะครับมานะครับ ถัดมานะครับ ด้านหลังนะครับตกแต่งด้วยแม็กไลเนอร์จากศูนย์เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านโคมไฟท้ายนะครับสภาพดีนะครับ ไม่มีรอยแตกนะครับไม่มีรอยเบียดนะครับ ถัดมานะครับด้านฝาท้ายนะครับมือเปิดฝาท้ายนะครับเป็นสีดำนะครับ โลโก้ Mazda แบบโครเมียมนะครับด้านหลังตกแต่งด้วยกันชนหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดมานะครับด้านข้างนะครับฝั่งซ้ายมือนะครับสภาพดีนะครับตัวถังเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปชมนะครับภายในห้องโดยสารกันต่อนะครับ แคปเปิดได้ทั้งสองด้านนะครับภายในสะอาดนะครับเหมือนรถใหม่ป้ายแดงนะครับกลิ่นรถใหม่ยังอยู่เลยนะครับ ส่วนเบาะนะครับ 1.9 ตัว C นะครับ Mazda BT ก็จะได้เป็นเบาะผ้านะครับ ทรงสปอร์ตนะครับ สภาพเบาะนะครับยังคงสภาพเดิมนะครับไม่มีรอยฉีกขาดนะครับภายในกว้างขวางนะครับใหม่นะครับคันนี้ ถัดมานะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวคู่มือการใช้นะครับเอกสารครบนะครับ ตัวนี้เป็นคู่มือนะครับ รับ เป็นคู่มือรับประกันนะครับ คู่มือการใช้นะครับเอกสารครบนะครับ ถัดมานะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับออปชั่นฝั่งคนขับนะครับเป็นต่อเลยนะครับเริ่มจากตรงพวงมาลัยนะครับ สภาพพวงมาลัยนะครับยังคงสภาพเดิมนะครับไม่มีรอยนะครับ มาพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับลูกค้าสามารถนะครับรับสายโทรศัพท์นะครับแล้วก็วางสายโทรศัพท์ได้ตรงพวงมาลัยเลยนะครับ กุญแจรีโมทนะครับมาพร้อมระบบ central lock นะครับปลดล็อกล็อกรถนะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ 1.9 นะครับ 1.9 เทอร์โบนะครับเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันต่อนะครับคันนี้ เลขไมล์อยู่ที่ 6,216 กิโลเมตรนะครับ ไมล์แท้ไม่มีก่อนะครับ ลูกค้าซื้อไปได้รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องเล่นนะครับ วิทยุนะครับ CD MP3 USB นะครับ AUX นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นตัว ระบบนะครับ แอร์นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านเครื่องยนต์กันต่อนะครับ ถัดมานะครับเรามาดูด้านห้องเครื่องกันต่อนะครับ สภาพห้องเครื่องนะครับ สภาพใหม่นะครับน็อตนะครับ ไม่มีรอยถอดนะครับ รอยแกะนะครับ เดิมทุกจุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านคานหน้านะครับคานหน้าเดิมนะครับฝากระโปรงเดิมนะครับ หัวน็อตไม่มีถอดนะครับ เครื่องยนต์เดิมนะครับ 1.9 นะครับ สภาพใหม่พร้อมใช้งานนะครับ ซื้อไปประหยัดจากรถใหม่นะครับคันนี้ถึง 230,000 บาทเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ รีบเลยนะครับ ผมมีแค่คันเดียว คันนี้เท่านั้นนะครับ ราคาพิเศษ 449,000 บาทนะครับจัดเต็มฟรีดาวน์ออกรถ0บาทได้เลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจรถคันนี้นะครับ สามารถโทรเข้ามาสอบถามนะครับ รายละเอียดได้ที่เบอร์ใต้คลิปด้านล่างเลยนะครับ และนะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อลูกค้าจะได้ไม่พลาดรีวิวรถสวยๆนะครับ ของทางโชว์รูมเรานะครับ และติดตามนัดได้ใน EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ